ป่าแห่งนี้ไม่เคยปล่อยใครกลับออกไปได้ มีบางสิ่งที่คอยเฝ้าดูทุกย่างก้าวของคุณ เมื่อคุณเดินเข้าไปในความมืด คุณจะสูญเสียตัวตนและจิตวิญญาณของคุณไปตลอดกาล คุณกล้าพอที่จะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลอยและมินในป่านี้ จะมีใครรอดออกมาได้ไหม หรือทุกคนจะตกเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนี้ไปตลอดกาล เธอหายไปในป่า ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในความมืดเรื่องราวสุดหลอนที่คุณไม่เคยรู้ ฝนตกกระหน่ำลงมาไม่หยุด เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือยอดไม้สูง กลิ่นดินเปียกชื้นลอยแตะจมูก ร่างของมินสั่นสะท้านในเสื้อกันฝนที่เปียกชุ่ม เธอหันซ้ายหันขวา แต่มองไม่เห็นใครเลย พลอย เธอตะโกนเรียกเสียงดัง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆจากสายลมเย็น มินเดินลุยน้ำในป่าลึก เท้าเธอเหยียบลงบนพื้นโคลนหนืด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความลังเล ต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบเธอเหมือนกำแพงมืด แสงจากไฟฉายเริ่มอ่อนแรงลงทุกที เสียงแตกดังกรอบ ใกล้ด้านหลัง มินหันกลับไปทันที ไม่มีอะไร เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เธอพยายามรวบรวมสติเดินต่อไป กลิ่นบางอย่างลอยมากระทบจมูก กลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากสัตว์เน่า เธอเบือนหน้าไปทางต้นกำเนิดของกลิ่น มีบางอย่างนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอฉายไฟไปที่มัน นั่นคือเสื้อกันฝนของพลอย เปื้อนโคลนและฉีกขาดบางส่วน มินยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ เธอเดินเข้าไปใกล้ พื้นดินตรงนั้นเต็มไปด้วยรอยลากยาวลึก เหมือนมีอะไรบางอย่างลากร่างของใครบางคนเข้าไปในความมืด มินก้าวถอยหลังอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูเธอ เธอก็จะหายไปเหมือนกัน มินหันขวับไปทางเสียงนั้นทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟฉายกระพริบทีก่อนจะดับวูบ ความมืดเข้ากลืนกินทุกสิ่งรอบตัว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนใครบางคนเดินตามมาอย่างเงียบเชียบ มินวิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ต้นไม้แต่ละต้นดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ กิ่งไม้เกี่ยวผมเธอจนเจ็บแสบ เสียงฝีเท้ายังตามมา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอสะดุดรากไม้ล้มลงกระแทกพื้น ไฟฉายกระเด็นหายเข้าไปในพุ่มไม้ ความมืดเข้าครอบงำทุกทิศ เธอหายใจถี่ ดวงตาจับจ้องไปในความว่างเปล่า จากมุมตาเธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหว สูงใหญ่ผอมเกร็ง มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจดังฟืดฟาด กลิ่นเน่าเหม็นลอยคลุ้งในอากาศ มินขยับถอยหลังมือควานหาอะไรบางอย่าง นิ้วเธอสัมผัสกับบางสิ่งแข็งๆบนพื้น เธอหยิบมันขึ้นมา เป็นเศษกระจกแตก เธอกำมันแน่นในมือ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากเงามืด มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของพลอย เสียงนั้นใกล้มาก อยู่ข้างหลังเธอแล้ว มินหันขวับไปทางเสียงนั้นทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟฉายกระพริบทีก่อนจะดับวูบ ความมืดเข้ากลืนกินทุกสิ่งรอบตัว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนใครบางคนเดินตามมาอย่างเงียบเชียบ มินวิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ต้นไม้แต่ละต้นดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ กิ่งไม้เกี่ยวผมเธอจนเจ็บแสบ เสียงฝีเท้ายังตามมา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอสะดุดรากไม้ล้มลงกระแทกพื้น ไฟฉายกระเด็นหายเข้าไปในพุ่มไม้ ความมืดเข้าครอบงำทุกทิศ เธอหายใจถี่ ดวงตาจับจ้องไปในความว่างเปล่า จากมุมตาเธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหว สูงใหญ่ผอมเกร็ง มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจดังฟืดฟาด กลิ่นเน่าเหม็นลอยคลุ้งในอากาศ มินขยับถอยหลังมือควานหาอะไรบางอย่าง นิ้วเธอสัมผัสกับบางสิ่งแข็งๆบนพื้น เธอหยิบมันขึ้นมา เป็นเศษกระจกแตก เธอกำมันแน่นในมือ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากเงามืด มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของพลอย เสียงนั้นใกล้มาก อยู่ข้างหลังเธอแล้ว มินหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แสงวาบจากฟ้าแลบส่องให้เห็นบางอย่างชั่วพริบตา ใบหน้าซีดขาวไร้ดวงตา มันยิ้มกว้างจนถึงข้างหู ริมฝีปากเต็มไปด้วยคราบเลือด มินกรีดร้อง เธอเงื้อเศษกระจกแทงออกไปสุดแรง เสียงแหลมของกระจกปะทะบางสิ่ง แล้วทุกอย่างก็เงียบ เธอหอบหายใจตัวสั่นสะท้าน มองไปรอบตัวแต่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนั้น แม้แต่เงาของมัน เพียงแค่เสียงลมหายใจของเธอ เสียงฝนที่ตกกระหน่ำลงมา และกลิ่นเลือดที่ยังคงลอยในอากาศ มินพยายามลุกขึ้นยืน เธอวิ่งไปตามเส้นทางที่คิดว่าน่าจะเป็นทางกลับ แต่ทุกอย่างดูไม่คุ้นตา ต้นไม้สูงขึ้นเรื่อยๆ พุ่มไม้หนาขึ้นทุกฝีก้าว เสียงบางอย่างเริ่มตามมาอีกครั้ง เสียงลากเท้ายาวช้า เธอหยุดวิ่ง หูของเธอได้ยินเสียงร้อง เสียงของพลอย แผ่วเบา เหมือนมาจากใต้ดิน ช่วยด้วย มินก้มลงมองพื้นทันที ดินตรงหน้าเธอมีรอยแยกเล็กๆเสียงของพลอยยังคงดังขึ้นมา สั่นเครืออ่อนแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มินอยู่ตรงนั้นใช่ไหม มินคุกเข่าลงขุดดินด้วยมือเปล่า เล็บเธอหักเลือดซึมออกมา แต่เธอไม่หยุด เธอต้องช่วยพลอยให้ได้ กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆดินที่ขุดเริ่มอ่อนนิ่มและชื้นแฉะผิดปกติ มือของเธอสัมผัสโดนบางอย่าง เนื้อหนังอ่อนนิ่มเย็นเฉียบ เธอดึงมันขึ้นมา แขนของใครบางคน เปื้อนโคลนและมีรอยข่วนเต็มไปหมด พลอยเธอร้องเรียก ไม่มีเสียงตอบกลับ ร่างที่ถูกดึงขึ้นมาเริ่มโผล่พ้นดิน แต่สิ่งที่มินเห็นกลับทำให้เธอหยุดหายใจ ใบหน้าของร่างนั้นไม่ใช่พลอย มันคือใบหน้าของเธอเอง ดวงตาเบิกกว้างปากอ้าเหมือนกำลังกรีดร้อง ร่างของเธอเองที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ในขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ตรงนั้นมองดูตัวเอง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ใกล้หูมากกว่าครั้งก่อน เธอไม่เคยหนีออกจากที่นี่ มินตัวแข็งทื่อ ขาไร้เรี่ยวแรงจนทรุดลงกับพื้น หัวใจเธอเต้นแรงแต่ไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงฝน เธอหันมองรอบตัวอย่างหวาดกลัว ป่ากลายเป็นเงาดำมืดสนิท ต้นไม้เหมือนจะเคลื่อนไหว โอบล้อมเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที เสียงกระซิบยังไม่หยุด ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ข้างหู แต่มันดังอยู่ในหัวเธอ ที่นี่คือที่ของเธอ กลับมาอยู่กับพวกเรา มินพยายามลุกหนี แต่รากไม้พันข้อเท้าเธอไว้แน่น เหมือนมีมือมากมายดึงรั้งเธอลงสู่พื้น เธอกรีดร้องดิ้นรนสุดแรง ดินเริ่มดูดเธอลงไปทีละน้อย เธอพยายามข่วนพื้นพยายามคว้าอะไรไว้ แต่ทุกอย่างลื่นและเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะเบาๆล้อมรอบ หลายเสียง ไม่ใช่เสียงของพลอย ไม่ใช่เสียงของใครคนเดียว เป็นเสียงของผู้ที่ติดอยู่ที่นี่ก่อนหน้าเธอ มินกำลังกลายเป็นหนึ่งในนั้น หน้าของมินเปื้อนน้ำตาและโคลน เธอร้องเรียกชื่อพลอยเป็นครั้งสุดท้าย แต่มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเอง ร่างของเธอถูกกลืนลงในดินจนถึงเอว มือเย็นเฉียบหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากพื้น พวกมันจับแขนขาคอและใบหน้าของเธอ สัมผัสเหมือนน้ำแข็ง แต่อัดแน่นไปด้วยแรงแค้น มินร้องลั่น เสียงนั้นจมหายไปในป่า ทันใดนั้นแสงวาบหนึ่งก็ฉายมาจากด้านบน เป็นไฟฉายดวงเล็ก มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ริมป่า เสียงตะโกนดังขึ้น มิน มินอยู่ไหน เป็นเสียงของพลอย แสงไฟสาดเข้ามาตรงจุดที่มินจมหาย แต่ไม่มีร่องรอยใดๆบนพื้น ไม่มีโคลนที่ถูกรบกวน ไม่มีรอยเท้าไม่มีเสียง มีเพียงความเงียบ และอากาศที่เย็นเยือกผิดปกติ พลอยเดินเข้าไปช้าๆ เธอหยุดยืนตรงจุดที่เคยได้ยินเสียงเพื่อน จู่ๆลมแรงก็พัดมาวูบหนึ่ง ทำให้เธอหลับตาโดยสัญชาตญาณ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มีบางสิ่งสะกิดข้อเท้าเธอเบาๆ เป็นมือที่เปื้อนโคลน นิ้วเรียวยาวจับเธอไว้แน่น หน้าของมินเปื้อนน้ำตาและโคลน เธอร้องเรียกชื่อพลอยเป็นครั้งสุดท้าย แต่มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเอง ร่างของเธอถูกกลืนลงในดินจนถึงเอว มือเย็นเฉียบหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากพื้น พวกมันจับแขนขาคอและใบหน้าของเธอ สัมผัสเหมือนน้ำแข็ง แต่อัดแน่นไปด้วยแรงแค้น มินร้องลั่น เสียงนั้นจมหายไปในป่า ทันใดนั้นแสงวาบหนึ่งก็ฉายมาจากด้านบน เป็นไฟฉายดวงเล็ก มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ริมป่า เสียงตะโกนดังขึ้น มิน มินอยู่ไหน เป็นเสียงของพลอย แสงไฟสาดเข้ามาตรงจุดที่มินจมหาย แต่ไม่มีร่องรอยใดๆบนพื้น ไม่มีโคลนที่ถูกรบกวน ไม่มีรอยเท้าไม่มีเสียง มีเพียงความเงียบ และอากาศที่เย็นเยือกผิดปกติ พลอยเดินเข้าไปช้าๆ เธอหยุดยืนตรงจุดที่เคยได้ยินเสียงเพื่อน จู่ๆลมแรงก็พัดมาวูบหนึ่ง ทำให้เธอหลับตาโดยสัญชาตญาณ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มีบางสิ่งสะกิดข้อเท้าเธอเบาๆ เป็นมือที่เปื้อนโคลน นิ้วเรียวยาวจับเธอไว้แน่น พลอยสะดุ้งสุดตัว มือที่จับข้อเท้าของเธอเย็นเฉียบจนแทบทำให้เธอหมดสติ เธอมองลงไปที่พื้น สิ่งที่จับข้อเท้าเธอไม่ใช่มือของคน มันคือมือที่ซีดขาวและไร้ชีวิต ร่างไร้วิญญาณที่กำลังพยายามลากเธอลงไป พลอยกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แต่ในขณะที่เธอพยายามดึงตัวเองออกจากการจับกุม ดินรอบๆกลับเริ่มขยับ เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนตัวจากใต้ดิน ร่างของมินปรากฏขึ้นในความมืด ไม่ใช่ร่างที่เธอเคยเห็น แต่มันคือมินที่เหมือนถูกดึงออกมาจากความมืด ใบหน้าของมินยังคงเหมือนเดิม แต่ดวงตาเธอไม่มีชีวิต เปลือกตาของเธอเปิดออกเต็มที่ เผยให้เห็นแสงสีเทาเย็นเยียบ พลอยรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างนั้น พลอย มินกระซิบเสียงแหบแห้ง มันดึงเราไปไม่มีทางออก พลอยถอยหลังไปเรื่อยๆ จู่ๆมินก็ยิ้มขึ้น รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของเพื่อนเธอ มันเป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและน่าสะพรึงกลัว แล้วมินก็เริ่มพูดด้วยเสียงที่น่าขนลุก พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่นี่กันตลอดไป พลอยมองเห็นมือละเอียดจากดินโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง มันเป็นมือของคนที่หายไปทั้งหมดในป่า แต่ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว ดึงพลอยเข้าไปในเงามืดที่ไม่สิ้นสุด พลอยพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต แต่มือจากใต้ดินนั้นแข็งแรงเกินกว่าที่เธอจะต้านทานได้ มันลากเธอลงไปในความมืด ทุกย่างก้าวที่เธอล้มลงเหมือนมีสิ่งมีชีวิตมากมายพยายามดึงเธอลงไปยังที่ที่ไม่มีวันกลับ เสียงลมหายใจของมินยังคงตามมาด้านหลัง ไปกับพวกเราซะ พลอย พลอยหันกลับไปมอง มินยืนอยู่ไม่ไกล ร่างของเธอเริ่มเบลอและเลือนหายไปในความมืด พลอยเห็นแค่ดวงตาของมิน ดวงตาที่ไม่เคยลืมตาแล้วในโลกนี้ ร่างของมินหายไปในเงามืด และพลอยก็ถูกมือเย็นจากใต้ดินกระชากลงไปอีกครั้ง พลอยรู้สึกถึงความเย็นเจ็บที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูก เธอเริ่มหมดแรง รู้สึกถึงรอยแยกของโลกทั้งใบ และเสียงบางอย่างในใจที่เริ่มดังขึ้น มันคือเสียงของความมืด เสียงที่บอกว่าเธอจะไม่มีวันออกจากที่นี่ได้ ดินเริ่มถมรอบตัวเธอ จนทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหายไป ความมืดกลืนกินเธอจนหมดสิ้น และเสียงสุดท้ายที่พลอยได้ยินคือเสียงกระซิบของมิน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ความมืดแผ่ขยายออกไปจนพลอยรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในทุกเส้นเลือดของเธอ เธอหายใจลำบากใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือความเงียบ มันไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีฝนตกไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีเสียงขยับของดิน พลอยรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวจากรอบตัว มือที่จับแขนของเธอเริ่มสัมผัสผิวหนังอย่างช้าๆ มันไม่ใช่เพียงมือเดียว แต่มันเหมือนมีหลายมือที่ยื่นออกมาจากทุกทิศทาง เย็นๆเหมือนน้ำแข็ง มือนั้นสัมผัสร่างเธออย่างละเอียด คล้ายกับว่ากำลังสำรวจร่างกายเธอ พลอยพยายามขยับตัวแต่ทุกอย่างช้าลงอย่างไม่อาจเข้าใจ ความรู้สึกเหมือนเวลาถูกหยุดไว้ มือที่จับเธอเริ่มบีบรัดมากขึ้น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันดังขึ้นจนเธอได้ยินชัดเจนในหัว เราเป็นหนึ่งเดียวกัน พลอย แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เสียงของมินดังก้องอยู่ในหูของพลอย อย่าหนีอยู่กับเรา อยู่ในนี้ พลอยกัดฟันพยายามต้านทาน แต่แรงที่ดึงเธอลงไปใต้ดินกลับยิ่งเพิ่มขึ้น ไม่เหลืออะไรให้เธอหนี เธอรู้สึกถึงร่างของตัวเองกำลังถูกดึงลงไปในดิน จนสุดท้ายความมืดก็กลืนกินเธอไปจนหมด ทุกสิ่งเงียบสงัด และทุกอย่างกลับคืนสู่ความมืดที่ไม่มีวันจบ ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมไปทั่วทุกสิ่ง พลอยรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่าง เหมือนกับว่าเธอยังอยู่ในที่แห่งนั้น แต่ไม่มีตัวตน ความรู้สึกที่เหมือนตัวเองสูญหายไปกับความมืด ไม่สามารถหายใจได้ไม่สามารถขยับได้ แค่ความหนาวเย็นที่แทรกซึมลงไปลึกในจิตใจ และเสียงนั้น มันกลับมาอีกครั้ง เสียงกระซิบที่เธอเคยได้ยิน อยู่กับเราอยู่ในนี้ พลอยเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน เหมือนมีบางสิ่งในตัวเธอถูกดึงออกมา ร่างกายของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนความมืดได้กลืนกินความเป็นมนุษย์ของเธอไป เธอรู้สึกว่าเธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เป็นของเราตลอดไป พลอยพยายามจะตะโกนออกไป แต่ไม่สามารถทำได้ เสียงของตัวเองหายไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน แค่ความรู้สึกถูกดูดกลืนไปทีละน้อย จนเหลือแค่ความมืดที่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีพลอยไม่มีมิน ไม่มีอะไรอีกเลย มีเพียงความมืดที่คอยหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของป่าลึกแห่งนั้น หลายวันผ่านไป มีผู้คนกลุ่มหนึ่งมาที่ป่าแห่งนั้น พวกเขามาที่นี่เพื่อค้นหา ตามหามินและพลอย แต่สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดหวัง ไม่มีร่องรอยของร่างกาย ไม่มีเสียงขอความช่วยเหลือ แค่ความเงียบ และป่าที่ดูเหมือนไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนหนึ่งในกลุ่มนั้นหยุดลง มองไปที่จุดหนึ่งของป่า มันแปลกดูเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมองเราอยู่ เสียงนั้นดังขึ้นเบาๆ ทุกคนหยุดหายใจ มองไปตามทิศทางที่เขาชี้ไป แต่ไม่เห็นอะไรเลย แล้วในขณะที่พวกเขาจะเดินจากไป ร่างหนึ่งโผล่ขึ้นจากความมืด เป็นเงาคนที่ดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความมืดทั้งหมด มันยิ้มกว้าง แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว เหมือนใครบางคนที่ไม่เคยหลุดพ้นจากการถูกกลืนกินโดยความมืด เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของพวกเขา พวกเขากลับมาแล้ว และแล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เหมือนกับว่าป่านี้จะไม่มีวันปล่อยใครออกไปได้ พวกเขาไม่ได้รู้ว่า บางสิ่งในความมืดนั้นยังคงคอยตามหาผู้ที่หลงเข้าไป และเงียบๆมันก็จะกลับมา ในความเงียบที่ปกคลุมป่าอีกครั้ง ผู้คนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ อากาศหนาวเย็นขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ลมเริ่มพัดแรงขึ้นเป็นระยะระยะ และในบางช่วงที่ทุกคนหยุดเดิน เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่ในที่ห่างไกล พวกเขามองหน้ากันด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เสียงนั้นเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกขณะ อย่าหันหลังไปอย่าหยุด เสียงหนึ่งในกลุ่มกระซิบบอก ทุกคนพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เดินต่อไปอย่างรีบเร่ง แต่ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ความรู้สึกของความอึดอัดและความกลัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังในหัวทุกคนพร้อมกัน พวกคุณเป็นคนถัดไป ทุกคนหยุดเดินทันที แล้วเงาของบางสิ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้น มองไม่เห็นชัดเจน แต่อย่างใด แค่เห็นเงามืดที่แผ่ขยาย ร่างของมันยิ่งใหญ่ แต่ไร้ใบหน้า มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที จนทำให้ทุกคนไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงกระซิบในหัวของพวกเขาดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่จบไม่มีทางออก ท่ามกลางความมืด พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า พวกเขากำลังอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถหนีออกไปได้ แล้วก็เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เมื่อแสงวาบจากไฟฉายส่องกระทบเงา เงานั้นหายไปในทันที แต่ความมืดที่อยู่รอบตัวกลับล้อมพวกเขาไว้อย่างแน่นหนา และเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจน ยินดีต้อนรับพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว ความมืดที่รอบตัวเริ่มหนาแน่นขึ้นจนเกือบจะหายใจไม่ออก เสียงกระซิบยังคงดังในหัวของทุกคน เราอยู่ที่นี่ เราจะไม่มีวันปล่อยคุณไป แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขยับตัวไม่ได้คือความรู้สึก เหมือนมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในแต่ละเงาของต้นไม้ รอบๆตัวพวกเขาคือสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ แต่กลับทำให้รู้สึกถึงความหนาวเย็นและความกลัวที่ลึกเข้าไปในจิตใจ บางคนเริ่มมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว และพยายามขยับตัวไปทางอื่นแต่ดูเหมือนทุกทางจะนำพวกเขากลับไปที่เดิม ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาเริ่มหมุนเวียนไปในทางที่คุ้นเคย เหมือนกับว่าป่าแห่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณคิดว่าจะหนีจากเราได้เหรอ พวกเขาหันไปทางที่มาของเสียง แต่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด เหมือนมันไม่มีตัวตนจริงๆ แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมองพวกเขา มองพวกเขาจากความมืด มันจะไม่มีวันจบ เพราะที่นี่คือบ้านของเรา คำพูดเหล่านั้นเหมือนย้ำเตือนพวกเขา และเมื่อพวกเขาพยายามจะพูดออกมา เสียงของตัวเองกลับกลายเป็นเพียงการสะท้อนในหัวของพวกเขา ไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้ พวกเขาตระหนักได้ในทันที ที่นี่ไม่ใช่โลกของพวกเขาอีกต่อไป มันคือที่ที่พวกเขาจะติดอยู่ตลอดไป ไม่มีใครสามารถหนีจากความมืดนี้ได้ และเสียงกระซิบสุดท้ายที่ดังขึ้นในหัวของพวกเขา ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา คุณจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาไปอย่างช้าๆ เสียงกระซิบที่แว่วเข้ามาในหัวกลับดังขึ้นพร้อมกับความรู้สึกที่หนักหน่วง เหมือนมีมือที่จับจ้องพวกเขาจากทุกทิศทาง พวกเขาพยายามหันมองไปทางอื่นแต่กลับไม่สามารถเห็นอะไรเลยนอกจากความดำมืด เราจะอยู่กับคุณตลอดไปเสียงนั้นดังขึ้นในหัวของทุกคนอย่างชัดเจน ร่างกายของพวกเขารู้สึกหนักหน่วง เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความมืดนี้ได้ และทันใดนั้นเอง ดวงตาของพวกเขาทุกคนเริ่มพร่ามัว เริ่มเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพของสิ่งมีชีวิตที่สลัวและเบลอแฝงตัวอยู่ในความมืด เหมือนกับมีใครบางคนยืนอยู่ท่ามกลางเงามืด รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและดวงตาที่ไม่มีแสงใด พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด เหมือนมีแรงบางอย่างดึงพวกเขาลงไปข้างล่าง ไม่มีทางกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง และทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาก็เริ่มหมุนไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย เหมือนว่าพวกเขากำลังตกลงไปในบางสิ่งที่ไร้ขอบเขต พลันทุกอย่างก็ดับลง ไม่มีเสียงไม่มีแสง มีเพียงความมืดที่กว้างใหญ่ พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน แล้วในที่สุดทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ ไม่มีร่องรอยใดๆที่บ่งบอกว่ามีคนเคยมาในที่แห่งนี้ แค่ความมืดที่ยังคงครอบงำ และเสียงกระซิบที่ยังคงก้องอยู่ในอากาศ ยินดีต้อนรับคุณจะอยู่ที่นี่ตลอดไป และแล้วความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีเสียงใดๆ แค่ความมืดที่ล้อมรอบทุกสิ่ง แต่ในความเงียบนี้เอง บางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความมืด มันไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตาแต่เป็นความรู้สึก เหมือนมีบางสิ่งที่แอบแฝงอยู่รอบตัวพวกเขา พวกเขาไม่สามารถมองเห็นมันได้ แต่รู้สึกถึงมันทุกๆการหายใจ บางสิ่งกำลังคืบคลานมาจากทุกทิศทาง เสียงของมันเป็นเพียงเสียงกระซิบในหัว เราไม่เคยจากไป มันพูดเหมือนเป็นการย้ำเตือน ว่าพวกเขายังอยู่ในที่เดิม ไม่ได้หลุดพ้นจากการถูกล่ามโซ่ไว้ในป่าแห่งนี้ และทุกๆคำพูดนั้นเหมือนกับการปลุกให้พวกเขารู้สึกถึงการสูญเสีย สูญเสียไม่เพียงแค่ร่างกาย แต่สูญเสียจิตวิญญาณที่ไม่มีวันได้กลับมา แล้วทันใดนั้น เงาของบางสิ่งก็ปรากฏขึ้นในความมืด มันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร แค่รู้สึกว่ามันมีตัวตน ร่างนั้นเริ่มยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของทุกคนสั่นไหว มันไม่ใช่รอยยิ้มที่มาจากความดี แต่มันคือรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความมืดมิด ความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกสิ่งก็จมลงในความเงียบ เหมือนกับว่าพวกเขาถูกดูดเข้าไปในมิติที่ไม่มีวันออกได้ ในที่ที่ความกลัวและความมืดจะคอยปกคลุมพวกเขาตลอดไป ในความมืดที่ค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งนั้น ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวเอง เหมือนมีบางสิ่งที่เริ่มดึงพวกเขาลงไปสู่ความลึกที่ไม่อาจย้อนกลับ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก มือที่เคยรู้สึกถึงสัมผัสอ่อนนุ่มกลับกลายเป็นหนักหน่วง และทุกย่างก้าวที่พวกเขาพยายามเดินต่อไป กลับเหมือนกับว่าเท้าของพวกเขากำลังจมลงไปในบางสิ่ง มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถควบคุมได้ เหมือนกับการเดินเข้าไปในหลุมพรางที่ไม่มีวันหลุดออก ไม่มีทางกลับไม่มีทางออก เสียงนั้นกระซิบในหัวของพวกเขาอีกครั้ง เสียงที่เหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ทำให้พวกเขารู้สึกว่ากำลังถูกล้อมรอบด้วยบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน พวกเขาไม่สามารถหนีได้ไม่สามารถหันกลับไปได้ เพราะป่านี้ไม่มีทางออก ไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกเหล่านั้นยิ่งกดดันจิตใจให้แหลกสลาย จนในที่สุดพวกเขาก็เริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่คือการถูกกักขังในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ถูกดึงลงไป แต่มันคือจิตวิญญาณที่เริ่มสูญหายไปทีละน้อย จนกระทั่งทุกอย่างในตัวพวกเขาหายไป เหลือแต่ความมืดที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของป่านั้นไปตลอดกาล เสียงกระซิบที่เคยตามหลอกหลอนพวกเขากลับกลายเป็นเสียงที่คุ้นเคย ยินดีต้อนรับคุณจะอยู่ที่นี่ตลอดไป และจากนั้นทุกสิ่งก็ค่อยๆจมหายไปในความมืดอีกครั้ง ไม่มีใครจำได้ว่าใครคือใคร หรือเมื่อไรที่ความมืดได้กลืนกินพวกเขาจนหมดสิ้น เพราะในป่านั้น ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกสิ่งเริ่มสลายไปในความมืด แต่ความมืดนั้นกลับไม่เคยทิ้งพวกเขา มันคลี่คลายออกมาเหมือนกับเงา ล้อมรอบพวกเขาเหมือนกับการกักขังที่ไร้ทางหนี ความรู้สึกของการสูญเสียไม่สิ้นสุดเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจ เหมือนพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน บางสิ่งที่พวกเขาเคยเป็นหายไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เงาที่ไร้ตัวตน การรับรู้ทุกอย่างเริ่มเบลอไปในความมืด จนในที่สุด พวกเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือความฝัน หรือแค่ภาพหลอนจากความกลัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณยังไม่หลุดพ้น เราจะอยู่กับคุณตลอดไป เสียงนั้นฟังดูเหมือนจะห่างไกล แต่กลับแทรกซึมเข้าสู่ความคิดของพวกเขาอย่างชัดเจน เสียงที่เหมือนมาจากใต้ดิน จากความมืดที่ไม่มีวันหมดสิ้น จากความกลัวที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในหัวใจของพวกเขา และทุกสิ่งกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เหมือนเป็นวงเวียนที่ไม่มีวันจบสิ้น พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าแห่งนี้ ที่ซึ่งไม่มีใครสามารถหลุดพ้นได้ ไม่มีใครสามารถจำได้ว่าเคยมีชีวิตที่เป็นจริง เพราะในที่แห่งนี้ ทุกสิ่งเป็นเพียงเงา และความมืด ในที่สุดความมืดที่ครอบคลุมทุกสิ่งก็เริ่มจางลง เสียงกระซิบที่เคยคอยตามหลอกหลอนเริ่มเงียบลง ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีการเคลื่อนไหว ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่ความสงบนี้กลับเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อไม่มีเสียงใดๆเลย มันทำให้พวกเขารู้สึกถึงความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ ไม่ใช่แค่ในที่แห่งนี้ แต่ในใจของพวกเขาทุกคน พวกเขารู้แล้วว่า สิ่งที่พวกเขาได้เผชิญคือการสูญเสียตัวตน ไม่มีการหนีจากความมืดนั้นได้ พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นจิตวิญญาณที่ไม่มีวันหวนคืน และในที่สุด เมื่อทุกสิ่งเงียบสงัดไปจนเกือบสมบูรณ์ ความมืดก็กลับมาสู่สภาวะที่สมดุล เหมือนไม่มีวันมีใครเข้ามาทำลาย และไม่เหลือร่องรอยใดๆที่จะทำให้คนอื่นรู้ว่าเคยมีผู้ที่หลงทางมาที่นี่ เพียงแค่ความมืดที่ครอบงำ เงียบสงัด และคงอยู่ตลอดไป ในป่าที่ไม่มีวันหลุดพ้น จนกว่าจะมีใครสักคน ที่กล้าเดินเข้าไป